ยิ่งเป้าหมายคุณชัดเจนเท่าไหร่ เรื่องเล็กๆ ก็ยิ่งหลุดออกจากใจเร็วเท่านั้น หมายความว่าหลายครั้งเลยครับ มีคนมาพูดปุ้งเข้าหูผมแล้วผมรู้สึกมันแหมมันขยะมันแย่มากเลย แล้วผมเกือบจะเอามาเป็นเรื่องเป็นสาระในใจแล้ว แต่ผมทิ้งมันทันทีครับ เพราะผมแบบเฮ้ยเดี๋ยว แต่มีหนังสือต้องเขียน มี YouTube ต้องอัด มีรายการต้องถ่าย แล้วถามว่าเรื่องขยะแบบนั้นเนี่ยจะอยู่ในใจผมได้นานไหมครับ ไม่ครับ เพราะเป้าหมายมันใหญ่มาก คุณจำไว้ว่าเป้าหมายคุณใหญ่เท่าไหร่เนี่ย ไอ้พวกเรื่องขยะอะไรที่คนมันเว้ยนะครับ มันจะ กระเด้งออกเร็วมาก เหมือนกับความจริงที่ว่าถ้าเกิดคุณเป็นแค่หนูอะครับ แล้วคุณวิ่งเข้าไปในดงหนามอะคุณตายนะครับ คุณโดนหนามทิ่มหนูเนี่ยหนามอันนึงเนี่ยมันใหญ่เท่านิ้วชี้ใช่ไหมครับ แล้วหนูมันสมมติตัวใหญ่เท่ากำปั้นเงี้ย หนูมันเข้าไปในดงหนามแล้วโดนหนามทิ่มตายนะครับ แต่ถ้าคุณอะอยากจะไม่โดนหนามทิ่มอ่ะคุณต้องทำไงรู้ไหมครับ คุณต้องกลายเป็นหมี เวลาหมีเนี่ยมันเข้าไปในดงหนามหมีกริซลี่ตัวใหญ่ๆอ่ะ แล้วมันโดนหนามทิ่มอ่ะมันแบบ จุ๊บ มันเหมือนโดนแบบ ในกิจเงี้ยนะฮะ ไม่รู้สึกอะไรเลยนะครับ แล้วก็เดินผ่านดงหนามไป แล้วก็เดินหายไป ก็อาจจะมีเจ็บๆแสบๆคันๆ แต่เดี๋ยวก็หายไม่รู้สึกอะไร แล้วก็ไปกินปลาแซลมอนต่อนะครับ ผมกำลังจะบอกว่าคุณก็เช่นกัน ถ้าคุณไม่อยากโดนหนามจากสิ่งรอบข้าง คนรอบตัวเพื่อนคุณครอบครัวคุณทิ่มเนี่ย คุณไม่ต้องไปนั่งถอนหนามหรอกครับ เพราะหนามบางหนามมันถอนไม่ได้ มันคือครอบครัวคุณ คุณจะเด็ดแม่ออกจากชีวิตเหรอ คุณจะทิ้งลูกไปในสถานกำพร้าเหรอ ไม่ได้ แต่สิ่งที่คุณทำได้คือพัฒนาตัวเองให้แข็งแกร่งขึ้น ให้มีเป้าหมายมากขึ้น ให้มันใหญ่ขึ้น ให้ใจเนี่ยมันใหญ่ขึ้น จำไว้นะครับว่าใจคุณใหญ่เท่าไหร่ เป้าหมายคุณชัดเท่าไหร่เนี่ย คุณจะเหมือนหมี แล้วคุณก็จะเดินเข้าไปในดงหนามแล้วก็ไม่รู้สึกกับไอ้หนามบ้าๆบอๆเล็กๆที่มันคอยมาทิ่มตำคุณ แล้วพอคุณเป็นหมีปุ๊บเนี่ย สุดท้ายเลยผมอยากให้คุณเป็นมังกร ถ้าเกิดคุณสังเกตชีวิตของคนที่ประสบความสำเร็จมากๆ คิดบวกมากๆ หรือว่ามีความสุขมากๆ เขาไม่ได้เผชิญปัญหาน้อยกว่าคุณ ปัญหาของคนที่ประสบความสำเร็จไม่ได้เล็กกว่าคุณ แต่ใจเขาใหญ่กว่าคุณ ปัญหาที่คนประสบความสำเร็จเจอ ปัญหาเหล่านั้นไม่ได้เล็กกว่าคุณเลยครับ แต่ใจเขาใหญ่กว่าคุณ ใหญ่กว่าผมด้วย อันนี้พูดกันตามตรงนะครับ ผมก็ต้องพัฒนาไปเรื่อยๆ ทุกคนต้องพัฒนาไปหมดนะฮะ คุณอย่าไปคิดว่าต้องเอาปัญหาให้หมดออกจากโลก จะต้องไม่มีเหล่านี้ครอบครัวจะไม่ คนหลายคนอย่างโอปราห์วินฟรีอะโดนยายตัวเองกระทำชำเราอะไรสารพัดอย่างเงี้ย คนเหล่านี้ครอบครัวเขาไม่ได้ perfect หรอกครับ แต่เขาเป็นหมีไง ใจเขาใหญ่ purpose เขาใหญ่ เป้าหมายเขาใหญ่ เขาก็เลยไม่ได้